ครับสวัสดีครับวันนี้ เอ มหาชัยครับเราก็อยู่ ตลาดวินเทจนะครับแถวถนนพหลโยธิน วันนี้เราเจอร้านที่ Seafood Shot มันช็อตยังไงครับผู้ชมรู้ป่ะมันเป็นคำบางคนบอกว่าเรากินซีฟู้ดเนี่ยต้องเป็นต้องเป็นจานใหญ่เดี๋ยวนี้ไม่ครับคอนเซ็ปต์ของร้านพี่เขาคือ เฮ้ยราคานักศึกษาคุณจับต้องได้เริ่มต้นยี่สิบบาท เฮ้ยคุณได้สัมผัสกับอาหารสดๆนะครับอย่างผมชายหอนโอตาเนะแล้วนี่ก็เป็นปลาแซลมอนซึ่ง คนไม่ทานปลาร้าทานได้เพราะว่า แม่ค้าแอบยิ้มมาเมื่อกี้ว่าร้านเราไม่ได้ใส่น้ำปลาร้านะครับทานก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ตามจากตามด้วยพริกสดกับกระเทียมแล้วก็มะนาวตัวจี๊ดเลยท่านผู้ชมนะนี่นะครับ อันนี้นะผมก็จะชิมที่นี่ก่อนเลยปลาแซลมอนก่อนไหมครับใส่ละ ถ้วยนี้ตกอยู่ที่ไหนครับแม่ค้า อ้าวแซลมอนนะครับแซลมอนช็อตนี่ครับคำอย่างนี้ดูนะจุกจุก ภาษาจีนเรียกหอเจี๊ยะ มันหาคำบอกว่ามันสุดตีนขดแล้วอร่อยจนขนลุกอ่ะอ่ะเอาที่ร้านเนี้ยใครมาตลาดนะ ผมฝากมาอุดหนุนหน่อยเพราะนี่หอยโอตาเนะ นี่ให้ผู้ชมดูนะจุกๆมาก สำหรับนี้เลยหนึ่งตัว คำเดียวหายอยาก นี่ ตัวใหญ่มาก อันนี้โคตรพ่อโคตรแม่เหมือนกันนะ ที่ผมเรียกเดี๋ยวขอจะได้คุณดูนะคุณ อันนี้แก้วละ สามสิบบาทเหมือนกัน มีเงินหนึ่งร้อยบาทคุณก็ได้รสชาติของซีฟู้ดแบบ เหมือนยกทะเลมาไว้ที่นี่เลย นะครับไม่ต้องไปไหนไกลนี่คำนี้คำเดียวนะจุกๆไปเลยหอยตัวนี้ไม่ต้องถึงญี่ปุ่น เขาเรียกว่าโออิชิภาษาญี่ปุ่นโออิชิอร่อย อือหือ เมื่อกี้พี่บอกเบียร์แต่วันนี้ผมเข้าพรรษา ขอเป็นรีเจนซี่ใส่ ผสมด้วยกันเอ้าวันนี้ลาไปก่อนกับบรรยากาศสวยๆขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำร้าน Seafood Shot นิดนึงครับเป็นความเป็นมาของร้านเป็นมาไงก่อน
อ่าก็คือเป็นมาคือณ สถานการณ์ตอนนี้นะคะ คืออาหารทะเลดองนี่ค่อนข้างจะมาแรง และเราก็เลยมันมาคิดว่า ถ้าเราสรรหาอะไรมาให้ในยุคสมัยนี้ให้มันสามารถจับต้องได้ก็คือน่าจะ เป็นโอกาสของการค้าขายที่ดี เราก็เลยคิดเป็น Seafood Shot ขึ้นมาค่ะ โดยราคาที่สามารถจับต้องได้ทั้งวัยทำงานแล้วก็วัยนักศึกษา แล้วก็ทุกๆวัยที่สามารถอยากจะกินทะเลดองของเรานะคะ ซึ่งมีหลายเมนูมากที่ราคาเริ่มต้นแค่ ยี่สิบ บาท คือมันไม่ไม่มากมายสำหรับอ่าในเศรษฐกิจยุคนี้ค่ะ
มีมีความคาดหวังไหมฮะกับธุรกิจตัวนี้ไหมว่าเฮ้ยวันหนึ่งเราอาจจะเปิดเป็นแฟรนไชส์ส่งเสริมอาชีพแบบเขาขายของด้วยมีไหมครับ
ค่ะมีค่ะก็คืออยากเปิดเป็นแฟรนไชส์นะคะ เพราะว่าอาจจะเอ่อ มีโอกาสได้เป็นแฟรนไชส์ที่แบบมีหลายสาขา แล้วก็คนจะได้รู้จักกับ แบรนด์ของเราคือ Kingdong นะคะ
ครับ
จะได้รู้จักมากขึ้นแล้วก็จะได้สามารถกินอาหารทะเลโดยไม่ต้อง ไปซื้อแบบที่ราคาสูง
ที่มาของคิงดองมีมีแนวความคิดว่าชื่อคิงป่ะหรือว่าดองหรือว่ายังไงครับ ที่มามัน
ชื่อที่มาของ Kingdong คือเป็นชื่อที่น้องสาวตั้งให้ค่ะ เพราะว่าน้องสาวชอบกินอาหารทะเลดองมาก
หากหากท่านผู้ชมที่สนใจครับ อยากมาสมัครเป็นแฟรนไชส์เนี่ย จะต้องติดต่อจากตรงไหนบ้างครับ
ค่ะสนใจนะคะได้ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง เก้า นะคะ ค่ะติดต่อได้เลยไม่ว่าจะเป็นจะให้เราส่งทางไหน หรือว่าอยากจะมากินที่ร้านเลยโดยตรงหน้าร้านที่ตลาดกรีนวินเทจรัชโยธินนะคะ
มีมีเพจมี Facebook อะไรไหมครับ เชิญเลยครับ
อ่า เฟซบุ๊ก เรากำลังทำอยู่นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวถ้าเกิดคืบหน้ายังไงเราจะบอกอีกทีหนึ่งขอบคุณค่ะ